สวัสดีค่ะทุกคนทริปนี้เราจะพาทุกคนไปกางเต็นท์ที่วาฬบนเขาแคมป์กันนะคะ แล้วนี่ก็คือป้ายทางขึ้นวาฬบนเขาแคมป์ค่ะ
อีก200 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
แล้วนี่ก็คือพื้นที่โซนด้านบนของวาฬบนเขาแคมป์ค่ะ นี่ค่ะ นี่คือจุดลานกางเต็นท์นะคะ ของวาฬบนเขาแคมป์ เราลองจินตนาการดูนะคะว่าก้อนหินสองก้อนเนี้ย <laughs> มันเหมือนปลาวาฬหรือเปล่า แต่เราจินตนาการว่ามันเหมือนปลาวาฬนะ นี่คือธรรมชาติโดยรอบของวาฬบนเขาแคมป์ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูธรรมชาติโดยรอบและจุดกางเต็นท์ของวาฬบนเขาแคมป์ค่ะ นี่คือพื้นที่กางเต็นท์วาฬบนเขาแคมป์นะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูแต่ละโซนนะคะ
คุณจอกคุณไหนเป็นสายบ้านเลย
นี่ก็เย็นแล้วนะคะ เมื่อเราดูบริเวณรอบๆแล้วเราก็ได้จุดกางเต็นท์แล้วนะคะ เราจะไปกางเต็นท์กันนะคะ แล้วก็กางเต็นท์กันนะคะ เราก็ช่วยแฟนเราได้นิดหน่อยนะคะ <laughs> ช่วยเยอะไม่ได้เหมือนจะเป็นภาระเขามากกว่าค่ะ เรามีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังค่ะ วันนี้เราขึ้นไปด้วยความที่เราไม่ได้เตรียมอะไรขึ้นไปเลย เราก็หิวสิ ทีนี้ว้าวุ่นสิ ทำยังไงล่ะ เราก็ถามน้องเจ้าของนะคะ น้องก็บอกมีชุดหมูกระทะชุดละ300นะคะ แล้วก็จัดมาเลย1ชุดค่ะ เมื่อกางเต็นท์เสร็จค่ะ นี่ค่ะ กางเต็นท์เสร็จแล้ว แล้วก็จัดชุดหมูกระทะมาเลยค่ะ300 น้ำจิ้มที่นี่โอเคนะคะ300บาท และนี่นะคะคือบรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ เราโชคดีมากนะที่วันนี้เราไปแล้วฝนไม่ตก เพราะว่าเราไปหน้าฝนพอดี ทุกคนไม่ต้องตกใจนะที่เต็นท์น้อยเพราะว่าเราไปวันศุกร์ แต่ถ้าทุกคนไปเสาร์อาทิตย์นาน เราอยากให้ทุกคนโทรจองพื้นที่ก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเต็ม ทุกคนเห็นเมฆใต้พระจันทร์ไหมคะ สวยมากเลยทุกคนลองสังเกตดูนะ แล้วนี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ เราจะพาทุกคนไปดูบรรยากาศโดยรอบกันค่ะ อันนี้คือต้นไม้โดยรอบนะคะ ก่อนกลับนะคะ เราก็กินกาแฟข้าวต้มก่อนกลับนะคะ กินเสร็จแล้วเราจะพาทุกคนดูบรรยากาศโดยรอบอีกหนึ่งรอบนะคะ นี่ก็กลับแล้วนะคะทุกคน นี่คือทางลงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามด้วย และถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวไหนอีก เราทำคลิปมาลงให้ทุกคนดูอีกนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ ไว้เจอกันคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบาย